การใช้เวทมนต์ครั้งสุดท้ายของบึงโคลนรูเดียส สวัสดีครับ ผม Zirrus Zilvercloud ทุกคนคิดว่าระดับอย่างรูเดียสเกรแรตมหาอำนาจลำดับที่เจ็ดนะครับ การใช้เวทมนต์ครั้งสุดท้ายของเขาจะเป็นอย่างไร จะเป็นท่ามกลางสนามรบอันยิ่งใหญ่ใช่หรือไม่ จะเป็นเวทมนต์มหาอำนาจที่แข็งแกร่งใช่หรือไม่ คำตอบคือผิดครับ เวทมนต์ครั้งสุดท้ายของบึงโคลนรูเดียสนะครับ เกิดขึ้นในตอนที่เขาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี และเป็นวันสุดท้ายของชีวิตของเขาด้วย ตัวรูเดียสนั้นได้ใช้เวทมนต์แรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งเป็นเวทมนต์ที่ตัวเขาในอนาคตสามารถใช้ได้ตอนที่เขาได้อ่านในบันทึก แต่เขาก็ไม่รู้ตัวเขาใช้มันได้อย่างไรนะครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีการ time skip ไปนั่นเอง ตัวรูเดียสในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เวทมนต์แรงโน้มถ่วงเพื่อที่จะช่วยประคองเฟอร์ลิสนะครับ ซึ่งก็คือเป็นลูกหลานสายเลือดของเอลิสนะครับ ตัวเฟอร์ลิสซึ่งเป็นหลานของรูเดียสเนี่ยเขาก็กำลังที่จะตกจากเก้าอี้ ตัวรูเดียสก็เลยใช้เวทมนต์นั้นเพื่อช่วยประคองให้เฟอร์ลิสไม่ตกจากเก้าอี้นั่นเอง โดยที่ตัวรูเดียสเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาใช้มันได้ยังไง ทั้งๆที่ตอนนั้นเขาไม่เหลือแรงแทบจะขยับตัวด้วยซ้ำ